โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูบิลเอกสารนี้บ้างนะคะ บริษัทคริสตัลซอฟก็คือบริษัทเราเองนะ เราออกเอกสารใบส่งสินค้า แล้วก็ใบแจ้งหนี้ใบกำกับให้กับลูกค้าก็คือบริษัทบิสโตนนะคะ แสดงว่าเราขายสดหรือขายเชื่อคะ เป็นใบแจ้งหนี้ แสดงว่าเราขายเชื่อ ขายอะไรไปบ้าง จอพลาสมา เครื่องเล่น เอ็ม พี สี่ นะคะ ดูรายละเอียดนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดที่เราขายให้ลูกค้าคือมูลค่าสินค้า สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วก็ภาษีขายเกิดขึ้น สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ เราก็มาตั้งหนี้ค่ะ เดบิตนะคะ บันทึกบัญชีอย่างนี้ค่ะ เดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ เดบิตลูกหนี้การค้าเท่าไหร่คะ ทั้งหมดเลยค่ะ ยอดสุทธิที่เราจะตั้งหนี้ สี่หมื่น ค่ะ สี่หมื่นสองร้อยสามสิบสอง บาท แล้วก็เครดิตค่ะ เครดิตขายสินค้าค่ะ บริษัทเราขายนะคะ ขายสินค้า สามหมื่นเจ็ดร้อย สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ค่ะ สามเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ภาษีขายค่ะ สองพัน สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ รายการนี้เราจะบันทึกที่เล่มขายเชื่อค่ะ